ลูกปัดก็ขออนุญาตอ่านค่ะ เป็นคำถามจากผู้ชมจาก สงสัยข้อสงสัยค่ะอาจารย์ ให้อาจารย์ช่วยอธิบายว่านิพพานของอาจารย์คืออะไร สภาวะยังไง เพราะจากที่ตามดูหลายคลิป ดูเหมือนอาจารย์จะไม่ได้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งโลกเลย แล้วถึงนิพพานได้อย่างไร อันนี้ก็คือข้อสงสัยจากผู้ชมค่ะอาจารย์ให้อาจารย์ช่วย ให้ความกระจ่างค่ะ
เนี่ยดีค่ะดีค่ะอันนี้อันนี้เนี่ย เอ่อ คนที่ถามนะคะ อันนี้เนี่ยคือฟังแล้วเนี่ยดูออกเลยว่าคือตัดสินอาจารย์จาก จากรูปเหมือนที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ judging the book from the cover ใช่ไหมตัดสินเนื้อหาของหนังสือจากหน้าปก นะคะแน่นอนถ้าคุณถ้าคุณเนี่ยนะคะตัดสิน ข้างนอกของอาจารย์เนี่ย ในความเห็นของคุณอาจารย์ต้องเต็มไปด้วยกิเลสดูซิแต่ละคลิปเนี่ยแม้มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ทุกครั้งดูซิแต่งหน้าแต่งตาทาลิปสติกทาคิ้ว ตรงนี้อาจารย์สอบตกแน่นอน นะคะสอบตกแน่นอนแต่คำถามของคุณคุณรู้ไหมว่า มันสะท้อนให้เห็นถึงความ เชื่อความคิดของคุณที่อยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธว่าถ้าใครเนี่ยพูดถึงนิพพานถ้าใครบอกว่าเข้าถึงนิพพานได้ คนคนนั้นจะต้องส่วนมากที่เรารู้ก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์ต้องเป็นพระครูบาอาจารย์ที่แล้วก็ต้องดังหลวงปู่มั่นนะหลวงตามหาบัวต้องต้องส่วนมากจะต้อง มีเครื่องแบบของของของพระ ใช่ไหมนะคะหรือไม่งั้นอย่างน้อยก็ต้องเป็นแม่ชีแหละโกนหัวแหละแล้วแล้วอาจารย์ไปเอาไปเอาไอ้ไอ้ไอ้ qualification อะไรมาพูดดูซิเนี่ยทุกครั้งใส่เสื้อผ้า อะไรพวกนี้เนี่ยคือคือพวกนี้สอบตกแน่นอนอาจารย์น่ะสอบตกใน criteria ของคุณเข้าใจไหมในตัวชี้ของคุณน่ะเพราะว่าโทษทีนะคะอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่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 ได้สบประมาทดูถูกอะไรเพราะว่าปัญญาของคุณเนี่ยรู้ได้เท่านั้นน่ะ รู้ได้เท่านั้นคุณยังคุณยังรู้เนี่ยลึกซึ้งเข้าไปเนี่ยยังไม่ได้ นะคะซึ่งซึ่งตรงนี้มันโอเคเพราะว่าเราพัฒนากันได้ เราพัฒนากันได้นะคะถ้าคุณฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องเข้าใจเนี่ยก็คือว่า อาจารย์เนี่ยนะคะพูดจริงๆว่าตั้งใจด้วยซ้ำ อาจารย์เนี่ยตั้งใจเลยว่าจะจะ present ตัวเองในรูปแบบอย่างนี้ เพราะต้องการเนี่ยให้กำลังใจกับผู้หญิง ผู้หญิงเราเข้ามาปฏิบัติธรรมนี่เยอะ แล้วในจำนวนผู้หญิงที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยอยากจะโกนหัวใส่อะไรใส่หรือว่าหรือว่า คือคือคือเรื่องของการแต่งตัวนี่นะ อาจารย์ว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยมากเลยอะ อาจารย์ชอบดูนะเวลาเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยนะนะบางครั้งคือเราไม่ได้ตั้งใจจ้องอะไรแบบนั้นโอ้โห ถ้าแบบที่ไหนเนี่ยนะเขาจะเนี่ยนะแต่งนู่นแต่งนี่ทาลิปสติกอะไรต่ออะไรนะมันเป็นธรรมชาติมากเลยอะของผู้หญิงที่รักสวยรักงาม รักสวยรักงามแต่สำหรับอาจารย์แล้วที่แต่งอันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยได้พูดบ่อยครั้งนะคะว่าเป็นเรื่องของมารยาท เป็นเรื่องของมารยาทการที่คุณจะมานั่งตรงนี้เนี่ยนะคะแม้จะให้โหยหน้าเนี่ยน้ำมันยอกผมเผ้า จุ้งเหยิงอ่ะคุณก็ด่าอาจารย์อีกก็เชื่อไหมคุณก็ด่าแม่อาจารย์แต่งหน่อยสินะแต่งหน่อยสิเนี่ยพอแต่งเนี่ยคนก็ว่านะคนไม่แต่งนะคนก็ว่าคือคือยังไงเนี่ยนะอาจารย์ต้องโดนกระสุนต้องรับกระสุนทั้งนั้นนะเพราะอาจารย์เนี่ยเลือกที่จะมาอยู่แนวหน้า
แต่ใช้กระเป๋าเวลาหัวเขียนได้เลย
นะคะฉะนั้น ปิดปิดไมค์หน่อยนะคะปิดไมค์หน่อยนะคะ ฉะนั้น
แม่ลองดิ เนี่ยหรือว่าใช้ได้ ไอ้พวกนี้นะไอ้พวกนี้มันก็ฉลาดนะมันเอาไอ้นู่นไอ้นี่ไปลอง
โอเคปิดละ ฉะนั้นถ้าคุณ คุณคุณต้องพยายามอย่ามองอาจารย์ที่หน้าปกเพราะตรงนี้เป็นเรื่องฉาบฉวยเกินไป เป็นเรื่องฉาบฉวยเกินไปคุณจะต้องศึกษางานของอาจารย์แล้วก็มองให้เนี่ยลึกซึ้งเนี่ยมากขึ้นทำไมอาจารย์จึงบอกว่ารายการนี้ที่อาจารย์เนี่ยนะคะพูดเนี่ยมันมีเนื้อหาเนี่ยสามสามเรื่องก็คือ เนื้อหาของเรื่องหลังอวิชชาที่จะช่วยเราพ้นทุกข์ถอนถอนธนูออกจากอก เนื้อหาของเรื่องก่อนอวิชชาเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่องอะไรแล้วเนื้อหาอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อหา ชีวิตส่วนตัวของอาจารย์ ชีวิตส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแหมจะไม่ต้องเอาเรื่องคุณย่ามาพูดในงานศพคุณปู่คุณย่าอะไรต้องเอามาพูดไม่เห็นมีใครเขาอยากจะฟังเลย ตรงนี้ น้อยคนที่เขาอยากจะทำนะคุณ ที่จะเอาชีวิตส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะคะมาเปิดเป็นสมุดเปิดเนี่ยให้ชาวบ้านเขารู้ว่า ฝรั่งเขาเรียกว่า don't wash the linen in front of the world เนี่ยเหมือนกับไดนาเนี่ย หนังเรื่องเรื่องอะไรที่อยู่บน Netflix เขาเรียกเรื่องอะไร The Crown เนี่ยอันนั้นน่ะก็คือว่าซักกกนซักชุดชุดชั้นในเนี่ยในระดับโลกเนี่ยให้คนรู้ไม่มีใครอยากทำหรอกเข้าใจไหม อันนี้เนี่ยเรื่องราวชีวิตของอาจารย์ทั้งนั้นเลย แต่ทำไมอาจารย์ต้องเอามาพูด เพราะตรงนี้คือใบประกาศนียบัตรที่แท้จริง ที่มาฟันธงให้อาจารย์ได้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้จึง qualify ที่จะพูดเรื่องนิพพานให้คนรู้ เข้าใจไหม ซึ่ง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 ตรงนี้แม้แต่พระเขาก็ไม่ทำ แม้แต่พระเขาก็ไม่ทำฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ในส่วนที่ อาจารย์ทำได้แต่คนอื่นยังทำไม่ได้ อย่างตัวอย่างอันนี้นะอาจารย์ยังไม่เคย ยังยังไม่ได้เล่าในห้องผ่านซูมแต่อาจารย์เคยเล่าในห้องห้องประชุมที่ที่ ที่โรงแรมเอเชียละไม่รู้ลูกปัดเคยได้ยินไหม นะคะ คือเรื่อง fish again fish again ปลาอีกแล้วเหรอ อาจารย์จะเล่าอาจารย์จะเล่า คือคือตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเนี่ยส่วนตัวมากเลยอะ แต่ตรงนี้ถ้าใครทำได้เนี่ยแสดงว่าข้างในเขาต้องมีอะไรเนี่ยบางอย่างที่ทำให้ทำได้คืออย่างนี้ อาจารย์เนี่ยไม่ชอบที่จะเอาเรื่องของสามีของลูกนะอันนั้นเรื่องส่วนตัวของเขาอย่างเรื่องลูกเนี่ยอาจารย์จะไม่จะไม่เล่าแต่จะเล่าเกี่ยวกับตัวเองเข้าใจไหมนะคะแล้วแต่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 เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเอามาเล่า เพราะว่า มันมีตัวชี้ถึงข้างในเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันเนี่ยนะสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเจอเจอรี่เนี่ยนะที่มันรุมเข้ามาในแต่ละวันเนี่ยตัวนี้แหละเป็นตัวชี้เป็นเป็นข้อสอบที่ดีมากเลยว่ายูอะรู้เรื่องนิพพานมากแค่ไหน โอเคนะ ในช่วงที่อาจารย์เนี่ยทานมังสวิรัติ มีช่วงหนึ่งที่อาจารย์นะคะปลาก็ไม่เอาเลย นะคะรู้สึกจะเป็น <laughs> ส่งอาจารย์มังสวิรัตินี่ก็เรียกว่า สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยนะนะคะแล้วแต่ว่าช่วงแรกๆก็มีการทานปลาเพราะว่าลูกศิษย์ก็ยังแล้วอาจารย์ก็ยังก็ยังคิดว่าเราต้องมีโปรตีนอะไรบ้างก็ยังทานปลานะแล้วก็แล้วก็มาถึงช่วงหนึ่งปลาก็ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่ทานนะเอาแต่ผักเนี่ยล้วนๆเต้าหู้อะไรแต่อะไรพวกโปรตีนเกษตรอาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบนะก็เอาเต้าหู้เห็ดอะไรแล้วก็ผักนี่แหละล้วนๆแต่คุณสามีเขายังไม่พร้อมแต่ที่จริงเขาดีนะเขาลดเรื่องเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ยน้อยลงแล้วก็แล้วก็ทานปลา <laughs> freezer เนี่ยมีแต่ปลา ฉะนั้นแล้วช่วงนั้นเนี่ยนะอาจารย์ก็ยุ่งอ่ะยุ่งกับงานเนี่ยเขียน เขียนคงจะเตรียมเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ใช่เรื่องก่อนอวิชชาแน่นอน มันมันมีงานอ่ะงานอ๋อรวบรวมอะไรงานเขียนอ่ะแล้วอาจารย์ก็เขียนนั้นแล้ววันนั้นเนี่ยนะมันมันยุ่งมากมันมันยุ่งเกี่ยวกับ <laughs> ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่ออะไรแล้วเราก็เหนื่อย เราก็เหนื่อย แต่ถึงเวลาเนี่ยนะคะอาจารย์จะดูแลสามี ตกเย็นปุ๊บเนี่ยรู้ว่าเขากินอะไรเนี่ยกี่โมงอะไรเนี่ยดูแลสามีฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยจะไม่พลาดก็คือว่าเหนื่อยอะไรยังไงทำงานอะไรแต่อะไรเนี่ยในสวนอะไรหน้าคอมอะไรแต่อะไรยังไงอาจารย์ก็จะเข้ามาทำอาหารให้เขาแล้ววันนั้นก็จะรีบแล้วทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรเอาเอาปลาออกมาซึ่งวันก่อนก็คงปลาวันก่อนหน้านั้นก็คงปลาเพราะอาจารย์เนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะจับไอ้พวกเนื้อสัตว์ด้วยอะนะนะคะแล้วแล้ววันนั้นก็ทำทำปลาแล้วก็ทำอะไรแต่อะไรแล้วอาจารย์ทำเสร็จอะไรก็ใส่ใส่ถาดหิ้วถาดเนี่ยนะคะให้เขา <laughs> ให้เขาเขาก็นั่งดูโทรทัศน์เนี่ยของเขาพอเขาเห็นเนี่ยเขาก็บอกว่า fish again <laughs> ว่า fish again หน้าเขาเนี่ยนะ fish again เชื่อไหมคือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคือเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็แล้วก็เข้าไปในครัวนะกว่าจะได้ถาดอันนี้มานะคะก็ก็ต้องมากกว่าประมาณสี่สิบไม่ไม่ถึงชั่วโมงอาจจะไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะคะแต่เราก็ทำอ่ะนะพออาจารย์ได้ยินคำว่า <coughs> fish again เนี่ยนะเชื่อไหมอาจารย์ถามเขาอย่างนี้ว่า What would you like to eat? I do it for you. อาจารย์ถามว่า <laughs> คุณอยากกินอะไรเดี๋ยวทำให้ข้างในเนี่ยอาจารย์ดูข้างในทันทีเลยนะไม่มีแม้เจอรี่ตัวเดียวที่จะสะกิดแน่นอนมันต้องไวมากเห็นความไม่พอใจของเขามันต้องไวมากนะคะดูข้างในไม่มีเจอรี่จึ๊กจึ๊กหนึ่งเลยที่จะบอกความไม่พอใจในปฏิกิริยาของคุณสามีทั้งที่ที่เราเหนื่อยมาทั้งวันไม่มีแถมยังบอกอย่างนี้อีกว่า What would you like to eat? I do for you. อยากกินอะไรเดี๋ยวทำให้แต่ประโยคนั้นเนี่ยเสียบเขาประโยคนั้นน่ะเสียบเขาเพราะว่าเราไม่มีคือคือคือถ้าแม่บ้านอื่นเนี่ยนะถาดอันนี้นะโยนไปเลยบินเลยบินเลย <laughs> สุดยเสจะกินก็กินไม่กินก็ชะให้เลยชะได้อะประโยคนั้นน่ะละชะได้เลยล่ะยากันได้เลยด้วยอะถ้าเราจะเอาอะจะเอาแค่ไหนอะใช่ไหมแต่แต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องลิ้นกับฟันเนี่ยของคู่สามีภรรยาที่ต้องมีที่ต้องมีนะคะแต่ข้อสอบอันนั้นน่ะอาจารย์เนี่ยดูปั๊บเลยยังยิ้มออกมาเนี่ย What would you like to eat? I do for you. โอ้โหกลับไปเสียบเขาเขาเห็นหน้าเขานะเขาเขาสลดเลยเขา feel guilty เลยสำนึกผิดมาก Oh, it's okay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  เอามามากินกินกินแล้วก็พูดเขา I'm sorry, I'm sorry <laughs> แล้วก็กินแล้วหลังจากนั้นคือที่จริงแบลลี่เขาง่ายอยู่แล้วนะเขาง่ายมากไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยธรรมดาเขาไม่ค่อยบ่นนะ <laughs> แต่วันนั้นเนี่ยก็คงคงก่อนหน้านั้นสามวันก็คงปลาทุกวันเนี่ยก็ถึง fish again ที่มิชิแกน ฉะนั้นอาจารย์ต้องบอกว่าผ่านข้อสอบอันนั้น นี่นะคะคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณต้องมองค่ะ คุณต้องไม่ใช่คุณไม่ต้อง คุณต้องมองอย่ามองข้างนอก แล้วอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคุณเอาส่วนไหนแน่นอนก็ต้องเอาส่วนข้างนอกเนี่ยมาตัดสินว่าเนี่ยมาดูคลิปของคุณแล้วอะคลิปของอาจารย์แล้วเนี่ยตั้งหลายคลิปเหมือนกันเนี่ยก็ดูว่าคุณก็ยังมีกิเลสเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีกิเลสเยอะอยู่แล้วมาพูดเรื่องนิพพานเนี่ยได้อย่างไร เรื่องกิเลสนี่นะคนสามารถแต่งหน้าแต่งตัวอะไรพวกนี้ได้โดยไม่มีกิเลสนะตรงนี้คุณอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าเพราะว่าสภาวะธรรมของเราไม่ถึงไงใช่ไหมแล้วเราก็รู้จักแต่สังคมที่เขาที่เขาเอากิเลสเนี่ยเดินหน้า ทีนี้คนที่ทำเนี่ยโดยที่ไม่มีกิเลสเนี่ยนะเดินหน้าเนี่ยคุณก็ไม่เข้าใจคุณเข้าใจไม่ได้คุณก็เลยเอาตัดสินพวกนี้เนี่ยอย่างฉาบฉวย อย่างฉาบฉวยเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยคุณคนหนึ่งนะคะที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าคนสุดท้ายชื่อคุณอะไรไม่รู้ที่ใส่เสื้อสีแดงเขาบอกว่าหนูว่าอ่านหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์จบแล้วในขณะที่หนูอ่านนะหนูก็ร้องไห้ไปด้วยอาจารย์ก็บอกว่าคนเขียนก็ร้องไปด้วยอ่ะนะในขณะที่เขียนเพราะมันยากอะมามาพูดถึงเรื่องชีวิตที่เจ็บปวดของตัวเองมันไม่ใช่ง่ายหรอก มันไม่ใช่ง่ายแต่ตอนนั้น <laughs> นะแต่แต่ตรงนี้เนี่ยคือคือเรื่องราวเขาแล้วเขาก็บอกว่าอะไรเขาบอกว่าโหอาจารย์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่อึดมากเลยอะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะเขาม้วนเสื่อไปแล้วแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่า คุณอาจารย์เนี่ยนะอยากม้วนเสื่อนับครั้งไม่ถ้วนคุณ โดยเฉพาะมาทำงานนี้เนี่ยในมาพูดเรื่องนิพพานในเมืองพุทธอย่างเมืองไทยอ่ะซึ่งในปีแรกๆเลยอาจารย์อาจารย์ใช้คำพูดนี้ว่า ปราชญ์ทางพุทธในเมืองไทยเยอะมาก เยอะมากแล้วผู้ชายทั้งนั้น ถ้าไม่เป็นพระก็ต้องเป็นเป็น somebody ที่ส่วนมากเป็นผู้ชายที่เขา qualify ที่เออรู้ว่านะคะที่จะพูดเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่เราเรียกว่าอะไรอะ male dominant society อะว่าอะไร เมือง นะคะเมืองที่ ช้างเท้าหน้าเป็นผู้ชายอะผู้หญิงอะอยู่รู้ตำแหน่งตัวเองไปข้างหลังช้างเท้าหลังลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งไม่สามารถให้พ่อเนี่ยฟังคลิปของอาจารย์ได้เขาบอกไม่ฟังหรอกผู้หญิงจะพูดอะไรเกี่ยวกับธรรมะไม่ฟังพ่อไม่ฟัง ไม่ฟัง เข้าใจไหม แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือมาทำเอาเอาเรื่องนิพพานซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก มาเดินหน้าอย่างนี้เนี่ยคุณคุณจะต้องหัดมองเข้ามาข้างในอ่ะ หัดมองเข้ามาข้างในเนี่ยข้อสอบแต่ละอันน่ะโดยเฉพาะเล่มไหนอ่ะ พรมแดงข้ามโคตรใช่ไหม ที่อาจารย์เขียนน่ะที่ที่ไปเนี่ยนะอยู่ต่อหน้าธารกำนันของคนแปดสิบคนทั้งพระทั้งฆราวาสที่เป็นปัญญาชนทั้งนั้น แล้วอาจารย์เนี่ยนะคะถูกเจ้าอาวาสเนี่ยนะ เหมือนก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็หวดต่อหน้าธารกำนันคือเขา humiliate เราแบบ แบบอือหือ อาจารย์เนี่ยรับอย่างเดียวกราบขอโทษ โทษแล้วยังไม่พอหวดเราต่อเนี่ยครึ่งชั่วโมง หวดเราต่อตรงนั้นมันมันหนักหนาสากันมากหนักหนาสากันมากตอนนั้นเป็นอาจารย์ศุภวรรณแล้วด้วยนะ ปีแรกๆเป็นอาจารย์ศุภวรรณแล้วด้วย แต่อาจารย์รอดมาได้นั่นน่ะม้วนเสือได้เลยพอแล้ว ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วเขาไม่ยอมรับเราหรอกไม่ยอมรับเราหรอก เอา นะคะ แล้วส่วนมากจะถูกพระเนี่ยหวด เขายอมรับเรายาก แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังดันทุรัง แล้วความดันทุรังที่ทำเนี่ยมาถึงจุดนี้คุณคิดว่าเพราะอยากดังเหรอ คุณคิดว่าเพราะอยากดังเหรอเพราะอยากได้เงินเหรอ นี่มาพูดอย่างนี้บอกติดกันเทศติดกันเทศบางทีเนี่ยไปเช็คเนี่ยนะคะสองรายการสามรายการก็ไม่มีการไม่มี ไม่มีตอนนี้ก็เอาเอาเป็นว่าอ่ะ ขอให้ดูแล้วกันดูโฆษณาเนี่ยไปด้วยแล้วก็ให้เขาให้ให้เงินเดือนเราบ้าง นะคะเดือนเดือนละนะเดือนละนะเจ็ดแปดพัน แต่ที่เนี่ยเห็นมาเนี่ยแค่ครั้งเดียว อาหายไปละ <laughs> เดือนเห็นแค่ครั้งเดียวเดือนต่อไปเนี่ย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 ถูกเขาปิดไอ้ ไม่ใช่ว่าปิดถึงขนาดปิดช่องหรอกเขาไม่ยอมเขาเขาตีมือเราเพราะว่าเราไปพูดเรื่องวอซอไม่ให้โพสก็ตรงคงต้องถูกลงโทษไปอีกอ่ะ คุณคิดเหรือว่าอาจารย์เนี่ยทำงานนี้เพราะต้องการที่จะร่ำรวยเอาเงินน่ะ คุณรู้จักอาจารย์น้อยมากเลยอ่ะ รู้จักอาจารย์น้อยมาก เมื่อวานนี้ต้องตื่นตีสามที่จะมาสอนหกโมงเช้า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสองครั้งสองครั้งคุณคิดว่าคนติดการเทศอาจารย์เนี่ยเต็มไปหมดเหรอไม่ค่ะ เนี่ยโอ้เขาก็ทำเอ่อหน้าอะไรเนี่ยซื้อกาแฟเลี้ยงอาจารย์เก้าสิบบาทไอ้เก้าสิบบาทเนี่ยมันจะ work ได้ที่เงินเป็นกอบเป็นกำได้มันจะต้องมีคนสนับสนุนเป็นพันเป็นหมื่น ถึงจะได้เห็นเป็นกอบเป็นกำแต่เห็นไหมก็ก็ยังกระปริกกระปลอย ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยจะต้องทำใจกับตัวเอง ทำใจกับตัวเองบอกกับตัวเองว่าถ้าเราต้องการให้ คือให้ ยังไม่มีเงื่อนไขโดยไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอย่างอื่นว่าเขาจะติดการเทศเราไหมจะให้อะไรเราไหมถึงแม้เขาไม่ให้ นะคะไม่ติดการเทศเราเราก็ยังต้องให้เขาเหมือนเดิม แล้วคุณคิดว่าอันนี้มันเป็นพลังของของกิเลสเหรอ หรือเป็นพลังอย่างอื่น ซึ่งอาจารย์ไม่ค่อยชอบใช้ด้วยซ้ำไป I love you I love you อาจารย์ไม่ใช่ ไม่ใช่กระดากปาก กระดากปาก ไม่ใช่ แต่คุณนั่นแหละจะต้องมองอาจารย์ให้ออกเอง ซึ่งถ้าคุณเนี่ยมาเอาพวกนี้มามอง อาจารย์สอบตกตั้งแต่คลิปแรกแล้วค่ะ สอบตกตั้งแต่คลิปแรกแล้ว นะ เนี่ยเสื้อใหม่ๆเนี่ย แล้วเสื้อใหม่พวกนี้คุณคิดว่าอาจารย์เนี่ยใช้เงินเนี่ยเป็นเป็นพันเป็นหมื่นไปซื้อเหรอ ลูกศิษย์ส่งมาจากเมืองไทยให้อาจารย์ ส่งมาเนี่ยอ้วนส่งมาให้ แต่ถ้าอาจารย์ซื้อเอง เพราะอาจารย์ก็อยากให้พวกเราเห็นอะไรเนี่ยใหม่ๆเนี่ยทุกอาทิตย์ สนุกดี ผู้หญิงเราก็สนุกดีนะ อาจารย์ไปซื้ออะไร ซื้อร้านมือสอง charity shop ซื้อของเก่ามา แต่มันบางทีมันก็ไม่เก่ามากอ่ะให้พวกเราเนี่ยมีอะไรดูเป็นบุญตาสวยๆงามๆ ผู้หญิงเรารู้กัน ผู้หญิงเรารู้กันมีอะไรเนี่ยเป็นบุญตาให้ดู คุณคิดเหรอว่าอาจารย์ได้เงินมาแล้วก็ใช้อะไรอีลุ่ยฉุยฉากอาจารย์เนี่ยขี้เหนียวกับตัวเองมากเลย จะไม่ขี้เหนียวในแง่ที่ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอาจารย์ใช้ แต่ถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยกับลูกเต้ากับลูกศิษย์กับคนที่เขาจำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือเนี่ยอาจารย์เนี่ยไม่อั้นเก็บเงินเนี่ยให้กับพวกเขาฉะนั้นรับการเทศมาก็เพื่อที่จะผันต่อไป ผันออกไป ฉะนั้นคนที่เขียนถามอันนี้มานะคะดีมากเลยอ่ะอาจารย์ต้องขอบคุณเลยอ่ะที่เปิดโอกาสให้อาจารย์เนี่ยพูดอันนี้เนี่ยได้นะคะอาจารย์ไม่ได้ตำหนิคุณอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเรียกว่าเรียกว่าจะช่วยเปิดหูเปิดตาไม่เพียงแต่คุณแล้วก็อีกคนมากมายนะคะที่เข้าใจอาจารย์ผิด ที่เข้าใจอาจารย์ผิดเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยในอย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยแหมกระแดะมาพูดเรื่องนิพพานนะ ควรให้เรื่องให้ผู้ชายเขาพูดให้พระพูดไม่ดีกว่าหรือ คุณต้องศึกษาอีกเยอะค่ะคุณจึงจะรู้ว่าทำไมอาจารย์จึงต้องพูด เข้าใจไหม นะคะมีบางวันที่อาจารย์เหนื่อยอ่ะแต่อาจารย์จะไม่จะไม่ยกเลิก ไม่ยกเลิกรายการนี้ไม่ยกเลิกเมื่อวานนี้ตื่นตีสามมาสอน สามชั่วโมงกว่า สามชั่วโมงกว่า แล้วมีอะไรไหมคือที่ที่ที่เขาเก็บเงินไปสามร้อยนะนะค่าอาหารกลางวันค่าค่านั่น ค่ากาแฟ ไม่ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เลย แล้วนี่เหรอคือพลังของกิเลส เนี่ยดูดูคุณเนี่ยดูดูหลายคลิปแล้วนะ เหมือนกับว่ายังมีกิเลสอีกเยอะเลยอ่ะแล้วทำไมมาพูดเรื่องนิพพานได้ มันก็ไม่กระดากปากหรอ โอเค หวังว่าคุณคงเข้าใจนะคนที่เขียนเข้ามาอย่างนี้นะคะ หวังว่าคุณคงเข้าใจ นะคะแล้วก็ไม่เป็นไรคุณไม่ต้อง อะไรต่ออะไรละคือคืออาจารย์อโหสิกรรมเนี่ยให้หมดเลย แต่สิ่งที่อาจารย์เนี่ยอยากได้ก็คืออยากให้คุณเนี่ยเปิดใจกว้าง แล้วก็ศึกษางานของอาจารย์เนี่ยอย่างทะลุปลุกโปร่ง ที่จริงอย่างนี้เนี่ยดีนะในแง่ที่ว่ามันเป็นการกรองคนที่มีบารมีสูงจริงๆถึงจะมาได้ฟังถึงจะไม่ได้เข้าใจอาจารย์จริงๆ เพราะเพราะมันไม่มีทางที่จะถูกได้ทั้งสองฝ่ายเพราะคนที่ คนที่ feedback นะคะเขียนเข้ามาในคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์ความรู้ของอาจารย์สุดยอดอาจารย์สุดยอดมากเลยอะนะคะจะไปหาความรู้อย่างนี้ได้ที่ไหนในโลกไม่มีอีกแล้วอันนี้กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเนี่ยมั่วแล้วอ่ะ เนี่ยพูดออกจากกิเลสของตัวเองเนี่ย นะพูดอะไรก็ไม่รู้เพ้อเจ้อที่เป่ง ทั้งทั้งที่ดูคลิปเดียวกัน ฉะนั้นจะให้คนสองกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ถูกทั้งสองกลุ่มมันไม่ได้ มันต้องมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเข้าใจเราถูกต้อง อีกกลุ่มหนึ่งยังเข้าใจเราไม่ได้ โอเคค่ะ อาจารย์คิดว่าตอบพอละ นะคะ หวังว่าคงไม่ได้ประจานคุณสามีแต่นั้นน่ะตอนนั้นน่ะช่วยช่วยแบรี่ไม่เป็นไรเออเดี๋ยวนี้นะ เขา ที่จริงเขาไม่ไม่ใช่ว่าเพราะเหตุการณ์นั้นเราก็ไม่บ่นเรื่องอาหารคือทำอะไรให้สองคนเนี่ยกินเนี่ยคือคือบางครั้งเนี่ยไม่มีอาหารเนื้อสัตว์เลยเขาก็กินเต้าหู้อะไรเนี่ยกับเรา นะคะต้องอันนี้ต้องยอมรับในอาจารย์ให้ให้ให้เครดิตของแบรี่เนี่ยในในเรื่องนี้เลย นะคะ สิ่งไหนที่เขาอยากจะกินก็คือไปกินข้างนอกถ้าอยากกินสเต็กก็ไปกินเราก็ไม่ว่าอะไรแล้วก็ แล้วก็บางวันที่อาจารย์ติดภาระเขาต้องทำเอง นะคะเขาก็ทำในสิ่งที่เขาอยากกินแต่ถ้าเราทำเราก็ทำในส่วนที่เรากินได้ทั้งสองคน อ่ะลูกปัดมีอะไรอีกไหมคะลูก